เนี่ยเสียงลั่นๆโหดๆวันนี้สำหรับวันนี้ส่งท้ายสิ้นเดือนกันหน่อย จัดตัวโหดๆหน่อยอ่า ส่งท้ายสิ้นเดือนกันหน่อยนะคะ วันนี้มากับอะไรครับน้องเบส น้องเบสของเราวันนี้ เอ๊โชว์เท่แป๊บนึงนะ เอ๊ โอ้โห ส่งท้ายเดือน เอาแบบโหดๆเลยเหรอ
พูด
นี่คืออะไรอ่ะน้องเบน
Fat boy
ไหนดูซิ
custom
นี่
ไป
บอย custom
ไปขาย
โคตรโหดเพื่อนๆ ส่งท้ายเดือนด้วยคันนี้สวยๆโหดๆเป็น Harley Davidson Fat Boy เครื่อง Evo เพื่อนๆ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ดู ดู มาดูลายหินอ่อนข้างในมันแบบ หืมเป็นรถดาราใช้แล้วรักษาดีมากๆ เพื่อนๆ ของแต่งมีให้ครบ บอกเลยว่าคันนี้โคตรสมบูรณ์นะเบนขี่มาเป็นไง
โอ้ โคตรนุ่มอ่ะ
แล้วฝั่งนี้เขาเรียกอะไรนะ เป็นสายพานเนาะ
พิมเบล
เออ open belt แบบเสียงแก๊กแก๊กแก๊กแบบโคตรเท่อะเพื่อนแต่งแฮนด์ไฟ กระจกกระจกปลอกแฮนด์เบาะก็คือคันนี้แต่งทั้งคันนะเพื่อนๆ สวยๆแบบนี้ได้ท่อเพราะๆแบบนี้สองออกหนึ่งลั่นๆแบบนี้นะเพื่อนขายเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจรีบโทรมาจองได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก แปด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หรือว่าจะทักมาได้ที่เพจ Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียว